ทำไมต้องเป็นแบบนี้คนอยู่ต่างประเทศอะ <coughs> เหนื่อย ดม ไปหาน้ำเก๊กฮวยกิน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hwan Story นะคะ วันนี้มันก็ มาทานทุเรียนนะคะ ก็คืออันนี้ก็เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ ยี่ห้อนี้ ทุเรียนหมอนทองนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ มาไปซื้อมาจากร้านไทย ก็เป็นเวลาที่ประมาณตอน เที่ยงคืนนะคะ เราจะมาทานทุเรียนกันตอนเที่ยงคืนนะคะ เพราะว่าเหตุผลที่ต้องทานตอนเที่ยงคืนนั้น คิดว่าคาดว่านะคะ คนในครอบครัวไม่สามารถรับได้นะกับกลิ่นของมันนั่นเองนะคะ
ทุเรียนกินทุเรียนไหมกินทุเรียน
โอเค ก็จะมีอะไรเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนที่กำลังอยากทานทุเรียนแล้วแบบว่ารู้สึกว่าจะทำยังไงดีนะคะ ก็คือจะบอกเลยว่า ถ้ากลัวอ้วนนะคะ ก็ควรที่จะไม่ต้องดูคลิปนี้ แต่ว่าถ้าไม่กลัวอ้วนนะคะ ก็ดูต่อไปได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครทานเยอะๆนะคะ ทานเยอะๆแล้วรู้สึกว่าเพราะต้องรู้ก่อนนะคะ การทานทุเรียนเยอะนะจะทำให้เกิดอาการร้อนในนะคะ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าทานเยอะแล้วกลัวร้อนในก็ไปหาเสื้อผ้าบางๆนะคะ มาใส่ มันจะไม่ให้ทำให้เราร้อนนั่นเอง หรือ ดื่มน้ำเก๊กฮวยกันเอาไว้ก็ได้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าทุเรียนนะคะกว่าที่จะ มาถึงประเทศ Switzerland นะใช้เวลา <laughs> สมบุกสมบันมากๆนะคะส่งไม่ส่งส่งไม่ส่งเล่นตัวอยู่นั่นนะคะก็กว่าจะมาถึงก็เท่าที่สังเกตคุณภาพนะคะก็ มันค่อนข้างที่จะสุกไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าได้ข่าวว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาอยู่นั่นแหละมาทานกันเลยค่ะ มันเป็นอะไรแดงๆอ๋อถ้าเห็นแดงๆก็คือแสงเงา <laughs> จากริมฝีปากของเราโอเค เม็ดน้อยมากเลยนะคะเม็ดเล็กมาก จริงๆหวานจะกะว่าจะสั่งแบบ หลากหลายยี่ห้อนะคะ แล้วมาชิมว่ามันเป็นไง แต่คือว่าเนื่องจากว่า <laughs> มีแค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว นะ ต่อค่ะ มันมีแสงสะท้อนนะคะ เห็นไหม แสงสะท้อน ทุเรียนสะท้อนแสงได้เว้ย
ทุเรียนสะท้อนแสงได้เว้ย
<laughs> มันยาอ่อนได้โลอ่ะ ถ้ามันมีแบบไมโครโฟนเวลากินมันจะแบบฟินมาก ไงซ้อนแสงอ่ะ เห็นไหม มันใส หรือไม่ได้กินทุเรียนนาน ถ้าจะบอกว่าอร่อยไหมอร่อย สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศ แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ที่เมืองไทยจะรู้สึกแบบ มันก็โอเคอ่ะมันพอหายอยากได้อ่ะ คือเนื่องจากว่า แสงมันสะท้อนมากเลยนะเห็นไหม มันสะท้อนจากอะไรมันสะท้อนจากปากหวานเหรอ ใช่ มันก็ พอให้หายอยากได้ อันนี้นะคะกล่องอยู่ที่ประมาณ17แฟรงค์ ก็ โอเคอะ ไม่ถึงขั้นแบบ
ไม่ถึงขั้นแบบ
แล้วก็ พอให้แบบว่า ถูถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ผ่านไปวันหนึ่งอะไรเงี้ย ขอบีแล้วกันนะคะ หรือว่าไม่เป็นไร เห็นไหมมันสะท้อนอ่ะ ผมรู้ว่าหวานกินไม่หมดหรอก ไป มันไม่ค่อยหวานด้วยอ่ะ มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ รีวิวตรงไปปะเนี่ย แต่มันก็ไม่ใช่ทุกอันนะเนาะบางอันมันก็อาจจะโอเค ลูกนี้ไม่อร่อยเลย ลูกนี้แบบ เนี่ย เหมือนได้เคี้ยวแล้วกลืนอะ เพิ่มความอ้วนให้ต่อท้าย
กินแล้วเสียลม
กินแล้วเสียลม ต้องเป็นแบบนี้คนอยู่ต่างประเทศอะ ทำไมอะ เรามาลองลูกนี้กันนะคะ <sighs> เหนื่อยใจ อ่ะ ก็โอเคนิดนึง ไม่ค่อยหวานอ่ะ <laughs> ถือว่า เปลืองตังค์ นะในการซื้อ แต่มันก็ยากกันคาดเดาว่าไหนอร่อยไม่อร่อย คุณทำดีที่สุดแล้วคุณทำดีที่สุดแล้ว แล้วคงต้องร้องเพลงเนี้ย หลังจากกินอันนี้มาแล้ว ห่างกันสักพักห่างกันสักพัก มาเลยนะ เล็บนี้ก็กูดกูด พร้อมมากเลยการเปิดร้านนวดเนี่ย กินเหมือนแบบว่า เรากินอะไรบางอย่าง ให้รู้ว่า เราได้กิน กินต่อไหมกิน <coughs> เหนื่อย
อิ่ม ดีนะมันไม่สั่งแบบ อย่างเยอะอะ ตอนแรกมันจะสั่งประมาณ เออสั่งมา7 กล่องเว้ย สั่งท้อแล้ว หวานไม่รู้ว่าทุเรียนที่ มันเขียนว่าพรีเมียมอันเนี่ยมันจะอร่อยไหม แต่หวานแค่บอกว่า ทุเรียนตอนนู้นที่หวานกินยี่ห้อนี้อร่อย แต่ล็อกนี้
เสียใจอย่างรุนแรงนะคะ เกินต้านทาน ดม ไม่ได้กิน จมูกตัน เนี่ยมันดำๆด้วยอ่ะ จะกินต่อหรือ จะพอแค่นี้ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ นิดนึงก็ได้ ไม่โอเค อันนี้บอกเลยไม่โอเค อันนี้คงจะต้องเก็บเอาไว้ เก็บไว้ทำอะไร อันนั้นนะอันแรกอร่อยสุดแล้ว
เหนื่อยใจ
แต่มันอาจจะไม่ใช่ทุกล็อกนะ เพราะหวานเคยซื้อยี่ห้อนี้แล้วมันก็คืออร่อย แล้วหวานมาซื้อตอนนี้นะ มันอาจจะอยู่บนเครื่องบินนาน มันอาจจะ มีเหตุผลของมันอะ ที่ทำให้มันต้องเป็นแบบนี้ เราก็คงจะต้อง ทำใจสักระยะหนึ่ง เกือบ40แฟงอะ ก็อยู่ที่ประมาณเกือบพันอะ 1,000 บาทอะ เงินทองยิ่งหายากอยู่ด้วย กินไม่ฟินก็จะบ่นต่อไปนะคะ แล้วก็กินไปเรื่อยๆ เพราะเราจะรู้สึกว่า เสียดายของ มันอาจจะต้องบอกว่า มันไม่สามารถแล้วนะคะ มันไม่สามารถฝืนตัวเองทำอะไรแบบนี้แล้ว มันคงจะต้องชิ้นนี้แล้วก็ขอลาไปตอนนี้นะคะ ไปหาน้ำแก้ควยกิน น่าจะร้อนหน่อย ใครที่เห็นคลิปนี้ อย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นนะ มันจัดอร่อยก็ได้สำหรับคุณ มันอาจจะอร่อยสำหรับคุณ นะคะแต่คือหวานคือแบบเป็นกูรูด้านทุเรียนเนี่ยกูรูหรือเปล่าเอาขายทุเรียนมาก่อน ก็คือ นะเอ้าไม่พูดมาก ของเขาดี ในคุณภาพของเขาที่เขาคิดว่าดี โอเควันนี้หวานก็ไปแล้วนะคะ <laughs> เก็บไว้ เก็บไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชม ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ